ขอนำท่านเข้าสู่ วิสาหกิจชุมชน กลุ่มแม่บ้านเกษตรกรบ้านสะง้อ ตำบลหอคำ อำเภอเมือง จังหวัดบึงกาฬ กลุ่มแม่บ้านเกษตรกรบ้านสะง้อ ได้รับการจดทะเบียนเป็นวิสาหกิจชุมชน เมื่อวันที่ 1 พฤศจิกายน 2548 มีชื่อว่า วิสาหกิจชุมชน กลุ่มแม่บ้านเกษตรกรสะง้อทอผ้าฝ้ายสามัคคีบึงกาฬ มีสมาชิกทั้งหมด 29 คน มีคณะกรรมการบริหารงานดังนี้ ประธาน นายไลคำพุทธา รองประธาน นางชวีวรรณศรีแก่น เลขานุการ นางนิติพรพาสุวรรณ ปฏิคม นางหนูเพียรหนูกล้วย เหรัญยิก นางแว่นคำพุทธา การบริหารด้านธุรกิจของกลุ่ม ได้แบ่งหน้าที่ความรับผิดชอบออกเป็น4ฝ่าย ฝ่ายการเงินและบัญชี นางแว่นคำพุทธา มีหน้าที่ควบคุมรายรับรายจ่ายของกลุ่ม ฝ่ายการผลิต นางอรุณล่าคำตัน มีหน้าที่จัดหาวัตถุดิบ และประสานงานกลุ่มเครือข่าย ฝ่ายตรวจสอบคุณภาพ นางคำปิวพลภักดี และนางถาวรมิรัตสิงห์ มีหน้าที่ควบคุมคุณภาพมาตรฐานผลิตภัณฑ์ ฝ่ายการตลาด นางสมรพารุณ นางรัศมีปฏิสุทธิ์ มีหน้าที่จัดหาตลาด และประสานการจำหน่ายผลิตภัณฑ์กับลูกค้า ซึ่งมีผลิตภัณฑ์ของกลุ่มมากมาย อาทิเช่น ผ้าขาวม้า ผ้าห่ม ผ้ามัดหมี่ ผ้าสบาย ผ้าเช็ดมือ ผ้ากันเปื้อน และผ้าพันคอ ผลิตภัณฑ์ของกลุ่มเป็นการผลิตขึ้นด้วยฝีมือของสมาชิก และกลุ่มเครือข่าย มีการควบคุมการผลิตโดยคณะกรรมการฝ่ายควบคุมคุณภาพทุกขั้นตอน ตั้งแต่การเตรียมเส้นฝ้าย การย้อมสี การทำลวดลาย การเตรียมด้าย ด้วยอุปกรณ์ตามแบบภูมิปัญญาชาวบ้านที่ไม่ต้องลงทุนมากนัก อุปกรณ์การผลิตที่สำคัญคือ ด้าย เข็น ใน หลอด กระสวย และจีกระตุก ผลิตภัณฑ์ผ้าฝ้ายทอมือ จากวิสาหกิจชุมชนบ้านสะง้อ เป็นผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพ มีสีสันและลวดลายสวยงาม ได้รับการรับรองมาตรฐานผลิตภัณฑ์ จากสำนักงานอุตสาหกรรมจังหวัดบึงกาฬ เหมาะสมกับคนทุกเพศทุกวัย ใช้ได้ทุกงาน สนใจติดต่อสอบถามได้ที่ กลุ่มวิสาหกิจชุมชนบ้านสะง้อ ตำบลหอคำ อำเภอเมือง จังหวัดบึงกาฬ โทรศัพท์ 089-575-3649 หรือที่สำนักงานเกษตรอำเภอเมืองบึงกาฬ โทรศัพท์ 042-491-246